ลงไปครับ แจ่วซีฟู้ด โอ้ บ้องแซ่บมั้งครับ หูดังมันครับ บ้องนี้แซ่บ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทย ชาวลาว และชาวต่างประเทศ สู่ผู้สู่คนครับผม มาพี่น้อง มื้อนี้กะอยู่ไฮ่อยู่นาครับ มา ได้หัวหมูมาครับพี่น้อง ต้มมาอย่างดีเปื่อยๆ เลยครับ อันนี้เป็นคาบพะโล้มานะครับ อู้ น้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างดีเลยครับ เหนียวอึ้งตึงเลยครับ มา บ่หลายยายห่างครับ จัดเลยครับบัดนี้ กับแกล้มกะแต๊ก กับแกล้มนะครับ แตง ก่อนอื่นก็ขออนุญาตด้วยครับ ขอโทษขออภัยคนมีกินแอลกอฮอล์ โอ้ อากาศเย็นสบายอยู่ทุ่งนาครับพี่น้อง นะ ขอโทษขออภัยคนที่มีกินหมูนำด้วยครับ บางคนก็มีมักหมูครับ เอาบ้องมันแซ่บก่อนแล้วครับพี่น้อง มา เอาหูลองเบิ่งครับ อู้ คักๆ เลยครับพี่น้อง มา คักเลยครับตัวนี้ โอ้โห มา ชิมก่อนครับพี่น้อง คำนี้ แจ่วข้าวเหนียวอึ้งตึงเลยครับ มาจอบเขาครับพี่น้องเลย โอ้โห นี่บัดอะ โอ้ ต้มเปื่อยๆ พอดี หมูพะโล้ครับพี่น้อง เจอเครื่องพะโล้ ขอโทษขออภัยคนที่มีกินหมูนะครับ บางคนเขาก็มีกิน โอ้โห แจ่วไหม สุดยอดเลยครับ โอ้โห มา ซ้อน พี่น้อง เหนียวตึงๆ เลยแจ่ว น้ำจิ้มซีฟู้ดครับพี่น้อง พอดีไปเปื่อยเลยครับ แจ่วเหนียวอึ้งตึงเลยครับ นี่มาครับ บัดนี้ เอาเท่านี้เลยบัดนี้ น้ำแจ่วซีฟู้ดครับ ถั่วแตงไว้นำครับพี่น้อง คำใหญ่ๆ เลยครับพี่น้อง อื้อหือ แบบนี้นะครับ มา จุ่มลงไปครับ แจ่วซีฟู้ด หัวบ้องแซ่บมั้งครับ หูดังมันครับ บ้องนี้แซ่บ กระดูกอ่อนๆ นะพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวครับ ตึงเลย สดเลยครับ กลางทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ โอ้ น้ำจิ้มสุดยอด น้ำจิ้มซีฟู้ด ตรงนี้ครับ พี่น้อง ตรงนี้ครับ มา มา น้ำจิ้มราดไปเลยครับ โอ้โห เหนียวตึงๆ ครับน้ำจิ้ม กินผู้เดียวครับพี่น้อง วันนี้มาท่งผู้เดียว แซ่บๆ เลย ครับ น้ำจิ้มครับพี่น้อง ทางนี้ครับ นี่ครับบัดนี้ คำใหญ่ๆ ไปเลยครับ น้ำจิ้มราดไปเลยครับพี่น้อง อ๋อ คักๆ เลยครับ มา บัดนี้ ขอโทษขออภัยคนบ่กินหมูนะครับ ลองเบิ่งหม่องนี้ครับ เออ ข้างมันแซ่บบ่ อยู่เครือทางครับ รถแล่น โอ้ แซ่บครับ เหลือลิ้นมั้งครับบัดนี้ ตรงนี้เนื้อบ่หลายครับ เอา หาหม่องแซ่บๆ ครับพี่น้อง เจอข้างมาดิ โอ้ มีแต่เนื้อนะครับตรงนี้ น้ำจิ้มครับพี่น้อง คักเลยน้ำจิ้ม ได้ไปเป๊กหนึ่งคักเลยครับ มา มา พี่น้องกินนำเดียวครับ อยู่ไฮ่อยู่นามื้อนี้ ซดน้ำจิ้มก่อน หูมันครับตรงนี้ ปาดเอาอีกไหม ใบหูตรงนี้ โอ้โห ครับพี่น้อง หั่นเลยครับพี่น้อง แซ่บครับ หอม หอมพะโล้ ซดจะคำ ซดเลยครับคำนี้